สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมากินอาหารบุฟเฟ่ในโรงแรม Holiday Inn and Suites ระยองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรน่ากินบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไอเด็กอยู่ไปไหนรอบปอกันปะ
เจ๊อยู่ในคลิปด้วยนะเนี่ย กินกันทั้งนั้น ขึ้นไปชั้นห้านะคะ บุฟเฟ่ ของทางโรงแรมนะคะ อยู่ชั้นห้าค่ะ
บุฟเฟ่ที่นุ้ยกินนะคะ หัวละ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อ ต่อคนนะคะ ก็รวมแวตแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบ แต่ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ เขาจะมีน้ำเปล่ามาเสิร์ฟให้ฟรีค่ะ รวมกับ เอ่อ รวมไปแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็จะมีพวกแซลมอนนะคะ ขนมเค้กต่างๆค่ะ แล้วก็มีขนมไทยนะคะ ขนมไทยพวก เอ่อ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง แล้วก็ตะโก้วุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนมชั้น อันนี้ก็จะเป็นสาหร่าย มีหอยนางรมค่ะ ตัวใหญ่ๆสดๆนะคะ พร้อมเครื่อง เครื่องเคียงให้ด้วยค่ะ นุ้ยชอบกินมากนะคะ หอยนางรมค่ะ แล้วก็แซลมอนค่ะ นุ้ยชอบมากๆเลย อันนี้สลัดนะคะ สลัดบาร์ค่ะ ตักได้ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้พิซซ่าค่ะ นุ้ยไม่ได้กินเลยนะคะ พิซซ่า ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็พวกข้าวค่ะ ข้าวผัดข้าวสวย บางถาดนุ้ยก็ไม่ได้เปิดดูนะคะ มีมันบด มีหอยแมลงภู่อบชีสค่ะ อันนี้ยำหอยนางรมค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็มีลาบหมูด้วยค่ะ
ต้องเอาไปให้เขาย่างป่ะ
มีทอดมันด้วยนะคะ มีกุ้งย่างหมูย่างค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่านุ้ยจะชอบ กินหอยนางรมนะคะ กินแต่หอยนางรมกับแซลมอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ กุ้งย่างนะคะ ของโปรดนุ้ยเลยค่ะ กินแต่เดิมๆซ้ำๆนะคะ กินแต่ พวกนี้ค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ตักอย่างอื่นมากินสักเท่าไหร่นะคะ พวกเพื่อนๆพี่ๆอิ่มกันหมดแล้วนะคะ มีแต่นุ้ยก็ ไปตักแล้วตักอีกตักแล้วตักอีกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตักเยอะนะคะ ก็ ตักมาอย่างละนิดละหน่อยนะคะ ชิมอัน อันนั้นนิดอันนี้หน่อยค่ะ ให้หลากหลายไปนะคะ จะได้รู้ว่า อันไหน อร่อยไม่อร่อยนะคะ
จองห้องพูลวิลล่าค่ะ แล้วก็ไปนอนรักน้ำรีสอร์ทค่ะ
โอ้ยดีจัง น่าไปอ่ะรักน้ำ
วันศุกร์อะ มีคืนวันเสาร์วันเดียวที่นอนแพห้องไม่ถูกคืนคือหกพันห้า
ในจานที่นุ้ยกินนะคะก็จะมีมันบดนะคะ
แต่คือธรรมดาตัวติดค่ะ
สปาเกตตี้เส้นดำนะคะแล้วก็ทอดมันกับลาบค่ะ
ก็เลยนอนคืนเดียวคือนอนคือนอนคืนวันศุกร์คืนถูกตื่นนอน
เข้ากันมากเลยค่ะ
แล้วคืนวันเสาร์ก็ขึ้นมานอนห้องพูลวิลล่าสองคืน
<laughs>
พูลวิลล่าสามพันสามพันสอง เป็น เป็นแบบ มีกำแพงกั้นไม่มีใครเห็นเลยคือเราอยู่กันเองอะไรเงี้ย
นอนกี่คน
นะ
ไปกี่ห้อง
สองคน
ไปสวีทสิ
ไปสี่สี่
มึงคิดดูลูกเป็นไร กลับเมื่อไหร่
เดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วลูก
ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตอนแรกคือมีอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนของไม่เป็นวันศุกร์อ่ะ จริงลูกไปโรงเรียน
เอ้ามึงก็ทำงานไม่ใช่เหรอ
กูทำงานมึงแต่ลูกไปโรงเรียนกูต้องเตรียมของให้ลูกไง
พ่อ
มึง เอากันบ้านลูกมาตรวจลูกยังไม่ได้เอาไปเอาใส่กระเป๋าไปเลยเลยเดี๋ยวไปฝากผีฝากให้ถูกบอก
ต่อด้วยขนมหวานนะคะ พวกพี่ๆเพื่อนๆเขาไม่กินขนมหวานกันนะคะ เขาจะไปดริ้งดังแดงกันต่อค่ะ <laughs> แต่นุ้ย Don't worry นะคะ กินอย่างเดียวค่ะ มาแล้วต้องกินให้คุ้มนะคะ หัวตั้ง หกร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปออกกำลังกายนะคะ เพราะนุ้ย เอ่อ เดินสายกินนะคะ ช่วงนี้ กินเยอะแยะหมดเลยค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ค่ะ วันนี้นุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชะนีนุ้ยแปดแปดแปดด้วยนะคะ
อ้าว
แล้วพบกันใหม่
คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย